ก็ให้ดู bug Sabo นะครับผมอยู่ดีก็ skill 2ดำหายไปนะครับ กดไม่ได้เนาะโอ้ช็อกเลยเนี่ย ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับ ก็ ไม่รู้มีใครเคยเจอไหมนะครับ รู้สาเหตุรู้วิธีแก้ไหมเนาะเพราะว่าบอกเลยว่าเจออย่างเงี้ยตายดีกว่า <laughs> เนาะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ มาคุยกันสั้นๆเนาะพอดีไม่ได้คิดจะลงแต่ว่าเจอบั๊กก็เลยอัดมาให้ดูกันนะครับ ก็ หายไปเดือนกว่าๆมั้ง ที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับ คือตอนนี้เรือมันว่างครับ แล้วก็ยัง ขาดคนว่างมาเล่น อีกหนึ่งคนนะครับผมกับทีมของผมซึ่งมี3เนาะพอดีน่าจะมีสมาชิกคนหนึ่งเขา หายตัวไปแล้วนะครับ ยัง <laughs> ขาดการติดต่อไม่รู้เป็นตายรายดียังไงนะครับ ขอไม่เอ่ยแล้วกันว่าจากอะไร ก็ถ้ามีก็ ทั้งสมัครเข้ามาได้นะครับ ส่งโปรไฟล์มาเนาะแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยขอแบบคนพร้อมแข่งก็ดีนะครับ ตัวค่อนข้างยืดหยุ่นครับ ส่วนใหญ่จะ แทบจะไม่ได้ล็อกตัวเลยครับ มีแค่ กราฟที่ล็อกไว้ให้ สายเขียวเล่นนะครับ ดาบแห่งไททานิกเนาะถ้าใครเคยเจอก็น่าจะพอรู้ว่าฝีมือร้ายกาจขนาดไหนนะครับฆ่าได้หมดไม่สนลูกใคร ก็น่าจะล็อกผมล็อกไว้แค่ตัวเดียวครับที่เหลือยืดหยุ่นเลย คุณชอบเล่นตัวอะไรมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม วางแผนให้เนาะ ก็ สั้นๆกันแล้วกันนะครับ ไว้ถ้าว่างจะมามีอะไรที่อยากอัพอีก ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาคือไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็เล่นเล่นตลอด แค่ว่าไม่ได้เราขอวาร์ปหลังหน่อยโชว์เท่เนาะเห็นช่วงนี้ฮิตกัน เนาะของปุ่มผมจะทำง่ายกว่าเนาะเพราะว่าใช้เหมือนปุ่มที่มีแบบ LR มันจะล็อกเป้าข้างบนง่าย ก็โอเคครับ สั้นๆอัดคลิปให้ดูไม่ได้เจอกันนานทักทายก็พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับอันนี้เห็นไหมยังบั๊กอยู่เลยเนี่ย ดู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  อ่ะโอเค